การทำบุญให้ทานเป็นข้าศึกกับกิเลสทั้งนั้นขึ้นชื่อว่าจะสร้างคุณงามความดีแล้วเป็นข้าศึกศัตรูต่อกิเลสกิเลสจึงต้อง สกัดลัดกั้งและกีดขวางไว้ทุกช่องทุกทางเราจะไปให้ทานอ้าวอยู่ดีๆเงินนี้อยู่กับกระเป๋าของเราอยู่ในมือของเราก็ไม่เกิดความรู้สึกอย่างไรขึ้นมาพอว่าเราจะเอาเงินนี้ไปให้ทานกิเลสหวงเข้ามาแล้ว หวงเข้ามาแล้วเห็นไหมล่ะนี่ละตัวข้าศึก แห่งการสร้างความดีของเราเกิดความตระหนี่ถี่เหนียวเหนียวเหนียวแน่นไปโดยลำดับ นะ สุดท้ายถ้าก็เลยทานไม่ได้ก็มีทานไม่ได้มีเยอะเพราะอำนาจของกิเลสบีบบังคับไว้ไม่ให้ทานเอา เราฝืนมันไป เพื่อนฝูงมาเรี่ยไรเงินทองเข้าของจะทำบุญให้ทานเราก็ทั้งเกรงอกเกรงใจเพื่อนฝูงแม้ตนีที่เหนียวบ้างก็เอา เพื่อรักษาหน้าสาตาเพื่อความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกันถวายไปอย่างนั้นก็มีอันนี้ก็ได้บุญแต่ไม่เต็มสัดเต็มส่วนเหมือนด้วยให้ด้วยความเต็มใจ เพราะงั้นเวลากิเลส มันหวงมันไม่อยากทำเอาทำลงไป กิเลสไม่ได้พาคนไปสวรรค์นิพพานมีแต่พาลงนรกทานต่างหากบุญกุศลที่เรา ทำบุญให้ทานนี้ต่างหากพาไปสวรรค์นิพพานเอาทาน นั่นมันไม่ให้เราจะให้นี่เรียกว่ารบกันกับกิเลส ความตนีเป็นข้าศึกของการให้ทานเอารบความตนีเอาให้ทานให้ได้ไม่มากก็ให้ได้น้อยอย่างรักษาศีลก็เหมือนกัน ไม่ได้เต็มทั้ง5ข้อสำหรับประชาชนก็ตามให้ได้ข้อใดข้อหนึ่งซึ่งเป็นของสำคัญมากที่สุดก็คือกาเมสุมิจฉาจาร และปาณาติบาตนี่สำคัญมากนะถ้าพูดถึงเรื่องความสำคัญในศีล5ข้อนั้นไม่มีย่อหย่อนต่างกันเลยแต่สิ่งที่มันคลาเคล้าประสับประสานกันอยู่ตลอดเวลานี่คือกาเมสุมิจฉาจาร มันประสานกันตลอดเวลาอันนี้จึงต้องรักษาตัวนี้ให้เข้มงวดกวดขัน สามีภรรยาจะอยู่ด้วยการร่มเย็นเป็นสุขนี่แล้วการภาวนานี่สำคัญมากที่สุดนะ พยายามอบรมใจคือเวลาจะหลับจะนอนเอาตั้งข้อบังคับใส่ตัวเอง ตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ยนานเท่าไหร่ถึงเวลาหลับ12ชั่วโมงแล้วร่วมเป็น วันคืนหนึ่งเรียกว่า1วันอย่างนี้นะมัน24ชั่วโมง เอาวันนี้ เราจะนอนวันนี้ล่ะ เราตั้งเข้ารอบ24ชั่วโมงเราปล่อยใจของเราไปกี่ชั่วโมงนี่เราจะขอสงวนเวลานาทีนั้นมาบำเพ็ญคุณงามความดีสำหรับเราเอานั่งภาวนา วันนี้นั่งภาวนาไม่เอามากแหละเบื้องต้นเอาเพียงเล็กน้อยก่อนนะนี่เรียกว่ารบกันกับกิเลสกิเลสมันไม่ยอมมีเปิดช่องเปิดทางให้เราเลยมันจะเอาหมด24ชั่วโมงมันจะเอาหมดเราแบ่งเอาไม่เอามากนะ24ชั่วโมงเราขอเพียง10นาที นั่งภาวนาใน10นาทีในขณะที่นั่งภาวนานั้นให้นั่งดังที่บอกนี่แล้วจะนั่งพับเพียบขัดสมาธิท่าใดก็ได้แต่สำคัญที่ ให้มีสติกำกับคำบริกรรมของเราเช่นผู้บริกรรมพุทโธพุทโธให้มีสติจ่อรู้อยู่กับคำบริกรรมพุทโธ ไม่ต้องไปคาดนรกสวรรค์นิพพานที่ไหนแหละเวลานั้นขอให้แต่ว่าคำบริกรรมกับสติอย่าให้เผลอจากกันให้นึกภาวนานะเอา10นาทีวันนี้ไม่เอามาก มันจะตายให้ตายสักหน่อยเถอะนะว่างั้นสินี่จึงเรียกว่านักรบ รบกับความขี้เกียจขี้คร้านอันเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆด้วยความภาคเพียรของเรามีการภาวนาเป็นสำคัญ <coughs> เอา10นาทีวันนี้เอาให้ได้10นาที นั่นน่ะในช่วง10นาทีเนี่ย อาจจะเกิดความแปลกประหลาดขึ้นมาในเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้แม้เวลาไม่มากก็ตามเมื่อเราทำอยู่โดยสม่ำเสมอเวลาจะค่อยยื่นออกไปเองเมื่อเห็นผลแล้วเวลาไม่ต้องบอกนะนั่ง <coughs> กี่นาทีก็ไม่สนใจเพราะนั่งเพื่อจิตสงบเมื่อจิตสงบแล้วเวลานาทีหายหน้าไปเอง มีตั้งแต่ความขยันหมั่นเพียรความอิ่มเอิบภายในจิตใจนี่ละอันสำคัญที่สุดขอให้พี่น้องหลายบังคับตนเองนะถ้าไม่บังคับไม่ได้นะมนุษย์เราอยากเป็นคนดีต้องบังคับตัวเองฝ่าฝืนตัวเองเพื่อความดี กำจัดความชั่วออกไปถึงจะหนักจะเบาเอาฟัดมันลงไปมันไม่เคยให้ประโยชน์อะไรแก่เราเราจะสร้างคุณงามความดีทำไมจะสร้างไม่ได้ เราต้องบังคับกันนี่เราเวลาภาวนานี่บางราย เพียง10นาทีหรือไม่ถึง10นาทีนะจิตจะสงบเย็นลงไป บางทีก็ลงอย่างรวดเร็วก็มีขณะที่จิตสงบ นั่นแหละเป็นสงบสนะที่เราจะรู้สึกจิตของเราว่าเป็นของแปลกประหลาดและอัศจรรย์ในร่างกายของเราทุกสัตว์ทุกส่วนนี้ตั้งแต่วันเกิดมาเราถือร่างกายนี้ว่าเป็นเราทั้งหมดแต่วันนี้ใจเป็นของอัศจรรย์ขึ้นมาแล้วจากร่างกายนี้ร่างกายไม่ใช่ใจมันจะรู้ทันที นี่แหละให้พากันพยายามทำสมชื่อสมนามว่าเราเป็นลูกชาวพุทธนะอันนี้ชาวพุทธมีแต่ชื่อแต่นามเฉยๆไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยขอให้สร้าง เนื้อสร้างหนังขึ้นมาจากชาวพุทธด้วยการภาวนาวันหนึ่งวันหนึ่ง ให้บังคับตัวเองนะแล้วใจของเรานี่เมื่อได้ภาวนาอยู่เรื่อยๆแล้วจิตจะค่อยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆจากนั้นก็เกิดความเชื่อความเลื่อมใสในการทำของตนในผลคือความสงบของใจจากภาวนานั้นขึ้นโดยลำดับ จนเป็นความดึงดูดหรือเป็นความดูดดื่มภายในจิตใจทีนี้ไม่ต้องบังคับก็ได้ไอ้10 นาทีมันน้อยไป ฟาดเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงได้ทั้งนั้น เพราะใจไม่กังวลไม่วุ่นวายใจต่างหากเป็นผู้สร้างขวากสร้างหนามเวลาเพียง10 นาทีก็เท่ากับเหมือนว่าตกนรกตั้งกับตั้งกันคือกิเลสหลอกทีนี้พอใจมีธรรมเป็นเครื่องดึงดูดแล้วเป็นเครื่องดื่มแล้วนะเวลาไม่สำคัญยิ่งกว่าความเสวยสุขในธรรมของตนจากการภาวนาเวลาเลยหายหน้าไปหมดนี่ละเวลาเรารบไปรบไปมันเห็นกันอย่างนี้ นี่คือขอฝากธรรมะนี้ให้พี่น้องทั้งหลายได้ นำไปปฏิบัติสมชื่อสมนามว่าเราเป็นชาวพุทธหลวงตามาแสดงธรรมให้พี่น้องทั้งหลายแสดงด้วยความเมตตาล้วนๆนะเราไม่ได้หวังอะไรสำหรับโลกอันนี้นี่ละผลแห่งการภาวนาขอให้พี่น้องทั้งหลายทราบและมาประกาศตนให้พี่น้องทั้งหลายทราบเหนือสมมุติใครจะมาตำหนิติเตียนว่าหลวงตาบัวพูดโอ้พูดอวดพูดอวดดีอวดดีอันนี้มันเป็นถังขยะ เราไม่สนใจธรรมที่เลิศเลอซึ่งปฏิบัติมาได้รู้ได้เห็นมันเหนือนี่เป็น เหนือนี่ถึงขนาดไหน เหตุใดเราจึงจะมาขยะแขยงมากล้ามากลัวกับถังขยะคือความติฉินนินทาความสรรเสริญชมเชยคนเพียงเท่านั้นไม่เกิดประโยชน์ เอาธรรมออกมาสอนโลกอะไรจะเกิดประโยชน์แก่โลกนำธรรมนั้นออกมาสอนโลกนี่สอนโลกแบบนั้นนะเราไม่ได้สอนแบบลูกๆคลำคลำกำดำกำขาวเราสอนออกมาด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงในหัวใจของเราจริงๆจากการปฏิบัติของเราเต็มเม็ดเต็มหน่วยสละเป็นสละตายมา เป็นเวลา9 ปี ที่เราเอาเป็นเอาตายเข้าสู่ฟาดกับกิเลสนี้เรียกว่าหนักมากที่สุด ฟาดกันถึง9 ปีเหมือนกับตกนรกทั้งเป็น นั่นแหละผลก็เกิดขึ้นเป็นลำดับลำดาจิตที่ว่าวุ่นขุ่นมัวก็กลายเป็นจิตสงบขึ้นมาจากสงบขึ้นมาแล้วก็มีความแปลกประหลาดอัศจรรย์ดูดดื่มในใจของเจ้าของจนกระทั่งเป็นเรื่องของปัญญาสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นไปฟาดกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากหัวใจโดยสิ้นเชิงแล้วมองดูมันจ้าหมดเลยแล้วจะไม่ให้มันเห็นยังไงเห็นกิเลส กิเลสของเจ้าของมันก็เคยเห็นมันมาแล้วฟัดกันมาแล้วจนมันขาดสะบั้นลงไปไม่มีเหลือแล้วกิเลสของสัตว์โลกมันจะไปหลบไปซ่อนอยู่ที่ไหนจะไม่สายตาของธรรมมองเห็นล่ะ มันก็ต้องมองเห็นโดยตรงนั่นเองนี่แหละอำนาจแห่งการปฏิบัติธรรมเมื่อมีหลักใจแล้วเป็นที่พึ่งนะอยู่ไหนสบายหมดนะถ้าใจสบายเสียอย่างเดียวอดอิ่มบ้างไม่เป็นไรไม่สำคัญถ้าใจไม่มีที่พึ่งเป็นมหาเศรษฐีก็ทุกข์ร้อนตลอดเวลานะมันสำคัญอยู่ที่ใจขอให้มีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจมีใจเป็นที่ยึดที่เกาะเถอะอยู่ไหนสบายสบายหมดอยู่ง่ายกินง่ายนอนง่ายไปง่ายมาง่าย ใช้อะไรง่ายนิดเดียวไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อทะเยอทะยานดังกิเลสมันพาทำมาเป็นนะ ให้จำเอาไว้อย่างนี้นะนี่แหละ <coughs> ได้เทศสอนพี่น้องทั้งหลายนี่เทศถอดออกมาจากหัวใจจริงๆเราไม่มีคำว่าสะทกสะท้านว่าใครจะมาตำหนิติเตียนอะไรก็ตามนี่เพียงถังขยะเท่านั้น ไม่เห็นมีแปลกประหลาดอะไรมันมีเต็มโลกอยู่แล้วธรรมเป็นธรรมธรรมกับถังขยะมันต่างกันเราจะมากล้ามากลัวมาขยะแขยงอะไรภาษาถังขยะธรรมเหนือนั้นอยู่แล้วตื่นอะไรกับถังขยะเพียงเท่านั้นเราก็นำธรรมนี้ออกมาสอนโลกให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ตั้งใจเป็นอรรถเป็นธรรมอันผู้ที่จะตั้งตัวเป็นถังขยะก็ปล่อยไปตามเรื่องของมันสอนไม่ได้ก็ไม่สอนเหมือนอย่างคนไข้วิ่งเข้าไปหาหมอ <coughs> วิ่งเข้าไปคนไข้ที่ควรแก่หมอควรแก่หยุดแก่ยาที่พอจะหายได้จาก โรคภัย ทั้งหลายก็หายได้จากหมอแต่ประเภทใดที่เข้าไปโดดเข้าไปห้อง ICU หมอเอกที่ไหนมาก็ไม่มีความหมายยาไม่มีความหมายเพราะคนมันหมดความหมายแล้วอันนี้คนที่ประเภทถังขยะมันไม่มีอะไรจะรับบาปรับบุญเชื่อถือบาปบุญนรกสวรรค์แล้วก็เป็นประเภทถังขยะตายทิ้งเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไรก็ปล่อยเสียคนประเภทนั้นไม่สอน สอนไปหาอะไรผู้ดีมีอยู่มากในโลกอันนี้ไม่ใช่มีแต่ถังขยะอย่างเดียวสอนเพื่อผู้ดีให้ดีขึ้นไปไอ้ถังขยะเหมือนคนตายแล้วหรือคนอยู่เข้าห้อง ICU อย่างนั้นก็ปล่อยตามเรื่องของมันไป <coughs> เท่านั้นเองจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตัวเองนะขอให้จิตมีที่พึ่งนะเวลานี้ไม่มีว่างั้นเลยนะเราอยากจะพูดเราไม่มีมีน้อยมากที่สุด